ตอนแรกก็ว่า จะทำเอง คิดคำนวณ ที่ต้องซื้ออุปกรณ์ทั้งหมด อย่างเช่น หนัง แล้วก็กระดุม ฟองน้ำ หนังกระดุมอะไรทั้งหมดคิดคำนวณไว้ พอดีแถวยะลามันไม่ค่อยมีขาย มันไม่ค่อยมีขายแล้วก็จะหาซื้อไม่ได้ แล้วก็ฟองน้ำอะไร หนังอะไรแบบนี้ต้องสั่งซื้อออนไลน์ถ้าสั่งซื้อออนไลน์เนี่ย ฟองน้ำมัน300กว่าบาทแล้วก็ค่าส่งอีกประมาณ100กว่าบาทคิดไปคิดมาก็อุปกรณ์ทั้งหมดก็ตกอยู่ที่ประมาณ1,000กว่าบาท พันนิดๆก็ สรุปว่าจะทำเอง ลายแบบนี้แหละ พอดีเลื่อน TikTok ไปเล่น TikTok แล้วก็ มันก็ขึ้น หัวเตียง ก็เลย เลื่อนดูก็เลย เห็นแบบ ได้เห็นแบบที่เราต้องการ ก็เลยราคามันก็จะตกอยู่ที่ประมาณหัวเตียงนี่ก็ ตกที่ประมาณ1,000กว่าบาท 1,300ก็ ราคาก็ไล่เลี่ย กับการที่เราทำเอง ผมก็เลยตัดสินใจซื้อแบบสำเร็จนี่เลย แบบสำเร็จนี่ก็ 1,300 ค่าส่งประมาณสัก200 บาทก็ประมาณ 1,500 ก็ไม่ต้องทำถ้าทำก็ ต้องใช้เวลาสัก 2-3 วันถึงจะเสร็จแต่นี้ก็ไม่ต้องทำซื้อ หัวเตียงแล้วก็มาใส่เลย โอเคเดี๋ยวใครสนใจ หัวเตียงแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่าง ใครสนใจก็สามารถที่จะกดเริ่มไปดูได้ว่า เราชอบแบบไหนมันมีหลายแบบนะ แบบมันเยอะมากเลย ชอบแบบไหนก็เลือกเอา ราคาเริ่มต้นประมาณ 700-800 บาทแล้วก็ถึง 2,000 บาทประมาณนั้นแหละ โอเคใครสนใจก็ กดลิงก์ดูเรื่องดู